สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Lostman นะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับผมมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับจะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับทุกคนสามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือนะครับผมคนค่อนข้างเล่นเยอะกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอเคนะครับผมถ้าใครอยากเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง nanox2 กันด้วยนะครับ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ Lostman แล้วนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับผมเด็กใหม่ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็ให้ทุกคนนะครับมารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนก็กด N รับของขวัญไปเลยนะครับทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาที่กระเป๋ากันนะครับทุกคนเข้ามานะครับของก็ได้ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นเด็กใหม่นะครับมันจะเป็นเหมือนรูปตุ๊กตานะครับอยู่ด้านหลังของเรานะครับเป็นสีดำนะครับที่เขาให้กับทุกคนเลยนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับผมนี่เอาใจใส่ฟรีไปเลยนะครับผมแต่เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านค้านะครับให้ทุกคนนะครับกดเข้ามาดูนะครับก็มีแฮมเบอร์เกอร์น้ำเปล่ามือถือแล้วก็เบ็ดตกปลานะครับขายนะครับทุกคนก็นะครับระดับแรกก็ซื้อมือถือไปก็ได้นะครับผมเอาไว้ดูราคาตลาดนะครับแล้วก็โทรหาเพื่อนนะครับ นี่นะครับโทรศัพท์มือถือค่อนข้างสวยเลยจะเป็นเหมือน iPhone 14 เลยนะครับทุกคนนี่สวยมากนะครับโทรศัพท์มือถือ นี่ในหน้าจอมีรูปหมีด้วยนะครับทุกคนนี่ ค่อนข้างสวยนะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อหาเพื่อนได้นะครับผมเวลาเราบันทึกรายชื่อเพื่อนเบอร์โทรเพื่อนนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ ดูราคาตลาดได้ด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับเช็คราคาตลาดนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทุกคนนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบนนะครับมันจะเป็นร้านค้า donate แล้วก็ร้านค้าใช้เงินเขียวนะครับแล้วก็ราคาใส่ฟรีนะครับผม นะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนมันจะมีคนยืนอยู่ประมาณ4คนด้วยกันนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเบิกรถกันนะครับทุกคนก็สำหรับเด็กใหม่นะครับเขาจะให้รถมาคนละ1คันนะครับทุกคนเราก็สามารถนำไปทำงานได้นะครับอันนี้ก็คือเมนูนะครับเอาไว้เปิดฝากระโปรงรถล็อกรถสตาร์ทรถนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูงานอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันบ้างนะครับว่าเขามีงานอาชีพอะไรให้เราทำบ้างนะครับผม ก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพเก็บฟักทองนะครับเป็นงานอาชีพแรกเลยนะครับคนก็ค่อนข้างมาทำเยอะนะครับทุกคนอาชีพต่อไปก็จะเป็นงานอาชีพเก็บเห็ดนะครับผมนี่ นะครับ แล้วก็ทำไปนะครับ อาชีพต่อไปก็จะเป็นงานอาชีพขุดเหมืองนะครับตรงนี้ก็จะเป็น แบบคล้ายๆแบบเหมือนฟาร์ม auto นะครับเราไปที่คนสมัครงานมันก็จะฟาร์มให้เรา auto เลยนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับงานอาชีพขุดเหมืองนะครับผมแต่เรามาดูนี่กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานอาชีพตกปลานะครับผมเดี๋ยวยืนอยู่ตรงมันมาแล้วก็กด N ตกปลาได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้เบ็ดนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด craft ของนะครับ ก็คือ craft อาวุธนั่นเองนะครับ ก็ที่เลเบลนี้นะครับใครอยากจะ craft ก็มา craft ที่เลเบลนี้ได้เลยนะครับ ของที่เขากำหนดไว้ให้เรา craft นะครับ ทุกคนก็มา craft ได้นะครับ ทุกคนนะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน เล่น AirDrop นะครับ มันจะมี AirDrop ประชาชน AirDrop แก๊ง AirDrop หน่วยงานนะครับ ทุกคน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายรถนะครับผมก็จะมีร้านค้านะครับ ขายรถนะครับ อยู่ร้านเดียวนะครับผมก็สามารถเลือกรถได้นะครับในราคานี้เลยนะครับผมก็ใครอยากจะซื้อก็มาที่ร้านค้านี้นะครับ หาเงินมานะครับ เงินเขียวก็ค่อนข้างใช้เยอะอยู่นะครับผมสำหรับใครจะซื้อรถนะครับซุปเปอร์คาร์สักหนึ่งคันนะครับผม R34 ก็สวยนะครับ R32 R33 นะครับผมก็สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อ R32 แล้วกันนะครับ ทุกคนในราคา 500,000 บาทนะครับผมนี่เราก็ซื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆกระเช้านะครับ ก็คือเหมือนบอลลูนนะครับผมเหมือน บอลลูนอ่ะเราอยู่เหมือนอยู่บอลลูนกระเช้าข้างบนนะครับลอยฟ้านะครับผมก็สามารถดูแบบ สถานที่ได้นะครับ ว่าตอนนี้เราลอยอยู่บนอากาศนะครับ เป็นกระเช้าอ่ะ นะครับ สามารถมองข้างล่างเห็นนะครับผมนี่ ชมวิวเขาเรียกว่าเอาไว้ชมวิวนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนโอเคนะครับ ก่อนจะไปก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง nanox2 ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ